โอ้โหเม็ดเดียว เม็ดเดียวจริง
Deploying drone.
เฮ้ยมามันเดินมาถุงไม่ถุง
ๆ กระโดดมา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 
ถุงมาเดินมามันเดินมา สองตัวสองตัวสองตัว
ดูดูมิดเอ้ย เอ้ยน็อตดูมิดไปเลย
เฮ้ยเข้ามาแล้วถุงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ยสวย
อีกตัวหนึ่งอ่ะไอตัวหนึ่งมันเดินมาแล้ว
โอ้ยสองตัว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ดูเพื่อน
แล้วมันเกิดขึ้น
เฮ้ย
ยังมียังมีตัวยังมีตัวอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงที่ประตูสวิตช์สวิตช์สวิตช์ หน้าสุดสวิตช์อะ เก็บเอาให้ไหนน็อตอยู่มาร์เก็ตน็อตมาร์เก็ตน็อต
แค่รู้เนี่ยกูงงเลยเหี้ย
That's how we do it.